ยี่สิบเอ็ดถึง สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก เป็นการพบกันระหว่างของค้างคาวมหากาฬเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดบุกมาเยือนพญาชาละวัน Pichit United หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ครับ ปรินกุญชรเนี่ยกับทีมหมายเลข สามสิบเอ็ด อนุสรณ์พรหมประสิทธิ์ ผู้เล่นหมายเลขหกแอดยอมฟิลิปโพซิยานผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับเฮสันไคออนผู้เล่นหมายเลขสิบเรนโดอัสซัมเซาผู้เล่นหมายเลขสิบห้าครับภูริทัศน์จาริกานนท์ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดครับปฏิภาณสิบเจ็ดอำนาจรักประเสริฐผู้เล่นหมายเลขสามอาทิตย์สุขประมาณผู้เล่นหมายเลขสิบสันติศักดิ์พัฒเที่ยงผู้เล่นหมายเลขสิบสามครับวิสันกลิ่นเทศผู้เล่นหมายเลขสิบห้าปฏิวัติตินมาศผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าครับกรีธานันทกิจผู้เล่นหมายเลขยี่สิบธนพลขำประหงผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามครับนพดลแพรเจริญผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่ครับนพพล เริ่มเกมครับผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีดแล้วฮะ บุกจากซ้ายไปขวาครับ พงมาด้านในเคลียร์ขึ้นมาก่อนครับทางของวิสันเก็บได้เก็บได้แล้วจะสวนกลับของ Pichit United อำนาจเห็นแล้วเห็นแล้วสันติศักดิ์วิ่งมาหลุดเดียวมาสันติศักดิ์ได้ดวลกับปรินสันติศักดิ์สันติศักดิ์ช่องนี้ยิงและเป็นประตูของ Pichit United ครับ โก้ โก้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  โก้ สโมสร Pichit United ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขสิบสันติศักดิ์ทัดเที่ยง โอ้จังหวะหลุดเดี่ยวไม่เปลืองเลยครับทางด้านของสันติศักดิ์ทัดเที่ยงครับ โอกาสครั้งแรกและเป็นประตูของสันติศักดิ์เลยครับนาทีที่สิบเจ็ดเนี่ย ขวาของเฮสครับเปิดซ้ายขึ้นมาเข้ามากดดันลูกนี้ได้ยิงลูกนี้ซ้ำโอ้แล้วเป็นประตูครับ สโมสรเมืองกาญจน์ครับได้ประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากผู้เล่นหมายเลขเจ็ด พลิสันไคออน นาทีที่สามสิบแปดครับ ดูจังหวะแปรจังหวะนี้ไคออนเข้าขวาเนี่ยโอ้โหคันสั่นเลยฮะ มาในกรอบครับ ปฏิพาน ให้ไกลๆลูกนี้เบิ้ลเข้ามาด้านในอาสตาขวาลองยิงเสาแรกลูกนี้เป็นประตูเลยฮะ สโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งจากผู้เล่นหมายเลขสิบเรโดอัสซัมเซา ประตูที่สองของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับมาแล้ว จากทางด้านของอาซัมเซาขวาได้ยิงจังหวะนี้เนี่ยเสียบเสาแรกเป็นประตูเลยฮะ โอ้ต้องเช็คอาการหนึ่งฮะตอนนี้ ผู้เล่นแรกครับ เช็คความพร้อมครับคุณศิลป์คุณวัฒนยูโมรินเนี่ย เป่าเริ่มเกมครับสี่สิบห้านาทีครับในครึ่งเวลาหลังครับ จังหวะยัดขึ้นมาเนี่ยก็ยังติดอยู่ที่จิตปัญญาจิตปัญญาบังไว้ให้ให้มาแล้วอาซัมเซาได้หลุดมาให้มาไขอ้อนลูกยิงครับเป็นประตูครับ สโมสรเมืองกาญจน์นี่เลยครับได้ประตูขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่งจากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดเฮอริสันไคออน นาทีที่ สี่สิบหกครับ จังหวะหลุดขึ้นมาของอาซัมเซาให้ไคออนเนี่ย ได้แปรเข้าไป กรีธาได้จี้ทัชนนท์อำนาจได้บอลอำนาจลูกนี้แม่เสียหลักผู้เล่นเป่าเป็นจุดโทษเนี่ย โดนทางด้านของจิรติการและที่เพิ่งลงมาครับ กระแทกด้านหลังเนี่ยเป็นจุดโทษของพิจิตรครับและนี่ครับสันติศักดิ์มอบให้กับอำนาจเลยครับดูครับจังหวะจิรติการมาด้านหลังนี่ฮะไปเบียดนี่ครับเสียหลักครับฟรินเนี่ย ขวาของอำนาจลูกนี้เป็นประตูครับ Go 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 สโมสร Pichit United ได้ประตูตีตื้นมาสองประตูต่อสามจากผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดอำนาจรักประเสริฐ เรียกจุดโทษได้เองครับ ฟิลิปโพสยาเนี่ยโอ้โหใหญ่ของแท้หลุดมาแล้วไคออนไคออนตอกต้นมาโอ้โหเป็นจุดโทษเหมือนกันครับ จากจังหวะตอกส้นของไคออนนะโอ้ ลูกนี้สุดยอดเนี่ย ดูไคออนเนี่ยหลุดมาแล้ว เก็บบอลนี่ครับ เจออาทิตย์เนี่ย ซ้ายของโจทานเฮครับดวลกับวิทูล สายของเฮดลูกนี้เป็นประตูครับ สโมสรเมืองกาญจน์ครับได้ประตูขึ้นนำสี่ประตูต่อสองจากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเจอทานเฮส ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังห้านาที อย่างได้เยอะศิริศักดิ์บังไว้ครับศิริศักดิ์ลูกนี้ จะให้ช่องนี้จะไม่ตรงเนี่ย แล้วสินเป่าหมดเลยครับ หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางของสโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับเอาชนะ Pichit United สกอร์สี่ประตูต่อสองครับผ่านเข้าสู่รอบหกสิบสี่ทีมสุดท้ายครับ